สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมนะฮะวันนี้เราจะพานเพื่อนมาเล่นเกม Y b a n Dido นะเพื่อนนะ Y b a n Dido นะผมก็หูออกเสียงยางนะเกมนี้๋ยวพานเพื่อนมาปั้นนะเหมือนเดิมวันนี้นะฮะทุนน้อยหน่อยนะฮะมีทุน50สิบสตตัญลักษณ์ s c a t t e นะนี่ Y นะคงกระดูกได้เยอะสุดลองมากีตาร์แก้วน้อยสุดก็คือตัวสิบนะฮะเข้าไปดูตารางการจ่ายได้ครับนี่เป็นจอบทองนะต้องเข้าลนยนะถึงจะเปลี่ยนเป็นตัว Y i l d a u t o นะฮะตัวคูณี่จะคูณไปเรื่อยๆนะ s ตเตอร์ต้องการ3ตัวนั้นเพื่อนเกมนี้ตารางการจ่ายมี1024วิธีนะายหวกันแล้ววันนี้ มีทุนมันน้อยนะฮะจำเป็นนะ,ะที่ต้องเล่นเบ็ดต่ำสุดของเบ็ดต่ำๆไปก่อนนะเพื่อนนะซักเบตสามหน้ทุกทีผมจะไปเล่นเบตหนึ่งนะล้างเบตหนึ่งซักสิบเดี๋ยวนี้ไปเบ็ดสามหน่อยกันนะ,ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะไหวหรือเปล่านะฮะเกมนี้บายแบนดิโดนะฮะกับทุนห้าสิบนะเพื่อนถ้าอยากไปตามกันก็เหมือนเดิมนะวัยรุ่นนะไปเล่นอยากเล่นเกมเหมือนผมนะฮะก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ <c oughs> ปักหมุดเอาไว้ให้แล้วนะเห <c oughs> มือนเดิมนะที่เดิมรู้กันอยู่นะวัยรุ่นนะะไปเลยสามหมุนกับเบตสามของเราหมกันนไปเเออ้าหหมมยยุรรีบวติด โอ้โหถือว่าไม่รอดนะน่าจะโซผิดนะไร่ยี่ิบสองกระเป็ดข้างหลังเราอ๋ลุยขอไก่สามทีบท้ายสองโอ้โหไม่น่าจะรอดเรียบร้อยเอ้ยยังมาอยู่ไปวายไปเออคุณสองคุณสามไปเอ้ไปเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนลูกเอ้ยซฟื่ยให้มาหน่อยเออกลับมาเท่าทุนเถอเสือกเจ้าจอยเกือบแย่ไฟเคแถวแรกชี้วเขียวขอบชิ้วเขียวเออชี้วเขียวร้อยสามห้าสามมาต่ออีกสิบเอ้ยีมายนี้โหแม่พวงมันเนี่ยเอาหวังเอาหวังมาก่อนคุณสิบเอ็ดกะเงินรางวัลสามร้อยที่สามบาท นี่ก็พอได้อยู่เกือบแย่โหยเมื่อกี้กับโซคิดนะเพื่อนเหลือเศษเกือบใชบ้าไปแล้วตะลังมังไม่ได้ดังนั้นไม่ได้โชว์ไปลูกเอออย่ารอเรี๋ยวค่อยปั้นกันไปนะค่อยเสียบเบ็ดกันไปเรื่อยๆเอ้ยสเก็ตเตอร์เอลยโอ้โหไม่เลยจอดนะมาก่อนสเก็ตเตอร์เออเบ็ดห้าก็มาดีไปโอ้ยเกมนี้ได้เยอะอยู่นะเพื่อนเขาให้มาสิบสองหมื่นนะเอ้ยเยอะอยู่บัฟกีตาร์แถวแรกไม่มาโอเคมาก่อนบัฟเริ่มไหลเออเริ่มมา เก้าหมูเร้่มขอสักสามร้อยไว้บนัสนี้สามร้อยถึงหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ร้อยหนึ่งยังยากเลยครับผมเจ็ดแต่เลยเจ็ดหมูขอวายสวยๆหน่อยกรอบทองสวยๆหน่อยเลี้ยงกันลงมาสวยงามมาก่อนเสร็จสองตัวเจ็ดนะครับผมเสร็จี่หมูขอโทษเสร็จถึงไหมโหยากแนะดูกต่ากและร้อยหนึ่งของผมไลฟ์วีแววแล้วไม่น่าจะถึงนะร้อยหนึ่งนะก็ยังถือว่าจ่ายนะเพื่อนนะ ของฟอรีอะไรมากนะอีปั่นมาเข้ามาสามสเก็ตเตอร์นั้นเพื่อนของฟรีอย่าไคปคิดมากนะแต่ไม่ถึงร้อยไม่เป็นไรแปดสิบห้ามีเศษด้วยรับเป็นไปก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้เรามีกลุ่มเชลกันแล้วนั้นเพื่อนเข้าไปแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะกระทขัของไอ้นี่นะกระทุกความรู้นะเกี่ยวกับ P g สลับเลยนั้นเพื่อนนะเข้าไปดูได้นะในเพื่อนนั้นมีเยอะแยะนั้นเพื่อนเข้าไปแลกเปลี่ยนเหมือนเป็นกระดานความรู้นะ <S <S ข้างในนั้นนะ <S <S บัปสิบเฮ้ <S <S สิบสองไม่มี มเริ่มรูดเริ่มรูดไม่น่าจะรอดนะดูนะแต่ทูสา,ามร้อยก็ได้หลายหมุดอยู่ปลายจัดปลายยาวๆเฮ้ยเกตเตอร์ออโอมันหลกไม่ใช่นะมันเป็นลูกกระโหลกนะเพื่อนเกตเตอร์เฮ้ยเฮ้ยต้องมาละ่ะเฮ้ยกระโหลกเฮ้ยยังไงกระโหลกเกตเตอร์เฮ้ยโอม่งแบบว่ามาแบบว่ามันล้อหลอกเก่งนะไม่มาดีกว่านะ มาก็มาไม่ครบนะผมไปเลยสามสิบหนุนพวกแบบเราขึ้นเบตสามสิบโอ้โหมาสองผมมาอีกหนึ่งสเก็ตเตอร์ต้องการแค่สามตัวยังไม่เข้านะเข้ามาทีเดียวนะกัะบเตะสามเรานะได้มาแปดสิบกว่าบาทนี่มีเบตสามสิบด้วยโอ้โหเข้ามานะเพื่อเกมเกมพีกเอ้ยยังไงโอ้โหนึกว่าพูดไม่ทันถัดคำจะเข้ามาหลอกอีกแล้วโอ้โหหลอกเป็นผีเลยนะไอคอนสุสตัวนี้มันร้ายากาจจริงนะ บักไปก่อนเอ,อวไวลงมาเชื่อมัวชเท่ไหหาไปร่โหเรื่อวจะคอมโมคุณเข้ารองหลังไม่ต้องเข้าก็ได้อย่างนี้มาก่อนสองพันสี่ยี่สิบเอ็ดอ้ยแต่งนอกแต่งนอกอุ่นใจนะแต่งในอุ่นจังถูกเลน่นอะไรไม่รู้ไปต่อครับก็เกมนี้ผมเล่นเวลาสิบเอ็ดโมงนะทิ้งทงนะประมาณเกมนี้นะฮะใครอยากตามนะอยากเล่นไปพ,พร้อมกันนั้นเพื่อนนะก็ไอ้นี่เลยนะเพื่อนผมกม็แนะนําเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดนะผม ไม่แนะนำนะฮะไม่เล่นให้เล่นหรือทำตามนะฮะถ้าใครสนใจเล่นเกมเหมือนผมก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มีกลุ่มเทเลแกร,รมด้วยนะเพื่อนเข้าไปในกลุ่มได้นะฮะบับเจมาก่อนคูณสาวเข้าไปยังยังยัง,ยงหู่นเป็นเจ็บเสียววะ่ะแรงไหมั้งเนาะผมว่าเป็นเจ็ดเสียบแรงไปเนี่ย ไหวยปะเนี่ยเบ,บ็ดเจ็ดเออคือมังกรดอกนี้นับอุ้ยไมย300่สามร้อยเุ๊บปัดไปอีกข้างสองเออแถวสามต้องมาแล้วถ้ามาเป็นสวยๆงามดอกนี้สองพันแปดสามห้าเออทหกพันสี่แล้วอุ้ยเบ,บเจ็ดสิบรู้เรื่องเลยโหมาอยู่แบบนี้ห่างมันนานสี่พันหกห้าสิบแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี้ไปหลอกอีกข้างสองตานะเผื่อมันจะแจกอยู่นั้นเพื่อนนะไปมันคงไม่แจกแล้วเลยเก้าสิบเลยเออต้องวัดละตอนนี้ตอนนี้ทุนเริ่มหนาทุนเริ่มหนา <c oughs> เล่นแบบไม่ค่อยกดดันเลยมันเพื่อนขึ้นมาห้าพันกว่านะตออนนี้เหลื เชียว,วไปก่อนเฮ้ยไม่เชียล้ิไม่ชียวล้เออคือมาก่อนเก้อยหกสิบสอเบเเออมาก่อนเดนประดาหเออมายสอสิบสวยงามแล้วไหลไปอีเอ้ยอว่ะพอไหมพอไหมสี่พันสพกพอไหมยังเหลือสี่หมุนยังไงไปต่อขออีกนิดนึงหมือนเลิกเลถึงก็ไม่รู้โลบนะลบมากกว่าาบหายนะเหมีวก็ไม่เหลืออดกินอีกเออ มื่นนึว้ยเออเฮ้ยกล้แล้วร้อเออม่ยเจ็ดเอ้ยเหล็กโอยเล็กิดนึงหมื่แล้วอกหน่อยเ่รอยเอ้ยมาขอรอยแปดเออร้อยเรมงกรเอ้ยไปก่อนเออมาก่อนเฮ้ยจะถึงไม่อกีหมื่นหนึ่งเอาล้วรถไปเรื่อยแล้วรถไปหน้าแล้วอย่างนี้เออคือมาอองร้อดเอ้ยดอกนี้ถึงแน่อู้สยเิเอ้ยพอพพอดีอยู่ดิเออ๋ย่อู้ยังไหลอยู่คุณหเข้าไปอุ้่ไหลไม่้ีเอออย่างนี้หมื่นหนึแถมมาพันหนึ ก็ต้องงี้ดิพันเก้าสิบเจ็ดวไปพอเลยอย่างงี้พอเลยใครจะอยู่ก็อยู่นะฉันไม่อยู่้วจ้าเดีย๋ยวเรามาสรุปทุนกันเลยแล้ววันนี้เรามีทุนมาห้าสิบนันเพื่อนวันนี้ตีกำไรเรามีกำไรเย็นๆเลยนะหมื่นหนึ่งพันนเพื่อนนะแล้วเพื่อนคนไหนถ้าผมสนใจเล่นเกมเหมือนผมนะก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทัที่เดิมไรุน่นเขารู้จักกันดีนะฝักหมดไว้ให้แล้วนะจ๊ะ เดีย๋ยวนี้เรามีกลุ่มเทเล GRAM แ,แล้วนะเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน,นะฮะสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะไปละจ้าแล้วกลับมาพบกันใหม่กับโรงเรียนสรพิทยาคมนะเพื่อนไปละจ้า